สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับ กับความมันสำหรับคลิปนี้ครับแน่นอนครับกลับมาเจอกันอีกแล้ว สำหรับทีมงานโอรานกิจครับผม ทีมงานไอ้หนุ่มเมืองเข้ครับ จากนู่นเลย เมืองพญาชาละวันครับ จังหวัดพิจิตรนะครับรถขุด ส่วน6ล้อเนี่ย ก็จะเป็นทีมรถขุดจากบุรีรัมย์ทั้งหมดเลย สวัสดีครับ มากี่วันแล้ว กี่วันแล้วเนี่ย
3 วันครับ
3 วันนี้ ใช่หมดเลยวะเนี่ย
ไอ้นั่นไม่ใช่อ่ะ
อ๋อนึกว่าใช่หมดเลย อันนี้ด้วย ทำไมวิ่งใกล้กว่าเขาแท้ เจอเมื่อไหร่ใกล้เมื่อนั้นเลยโอ้ ไปแล้วครับ เพิ่งย้ายกลับเข้ามาได้3 วันนะครับ สำหรับงาน สี่เลนอำเภอกระสัง นะครับสายกระสังพระพาชัย6 ล้อวันนี้มีกี่คันเอ่ยคันแรกออกไปแล้วเดก้าสุดหล่อ คันที่2ครับเดก้าชมพูสุดหล่อเช่นเดียวกันครับ ถอยยามาแล้ว6 ล้อนี่ก็จะเป็นทีมงานศิลาเงิน นะครับ จากจังหวัดบุรีรัมย์ห้วยลาด นะครับ แต่ว่ารถขุดนี่มาจากพิจิตร นะครับเสียเฟียนี่บินมาไกลเลยครับ มาเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บ เอารถเกี่ยวกลับไปเก็บเอารถแบคโฮมาต่อครับ ไม่ธรรมดาครับ ช่วงนี้กำลังไฟแรงครับเสียเฟีย ช่วงนี้ก็จะเป็นการสต็อกดินนะครับขุดดินสต็อก เนี่ยที่สต็อกก็นี่แหละครับกองตรงนี้เลยมองเห็นอยู่ ปากทางบ้านโชค นะครับ อำเภอกระสัง ขุดไวมากครับโกเปโก้ HK 140 LC Super XM ครับ ของแท้จากเมืองชาละวันนี่สุดจัดแน่นอน แป๊บเดียวเต็มครับ ขุดสระอย่างเดียวครับ บ่อนี้ สองคันผ่านไป คันที่3ครับเดก้าคันที่4เมก้า อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยครับวันนี้ครับ แต่ว่าทีมรถขุดเราเนี่ย แอร์เย็นทุกคัน ถ้าไม่เย็นละตายเลยครับ ตักไวมาก จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับโอ้โห ดูเพลินเลย แป๊บเดียวเต็มครับ โอ้โห วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ล่อไป หลายร้อยเที่ยวแล้วครับแบบนี้ เมกาสุดหล่อเท่าแก่น้อย ตักไวมากครับ ต้องบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆคันนี้ จัดเต็มตลอดการ ปล่อยตัวครับ โอ้โหฝุ่นตลบ ฝุ่นตลบอบอวนครับ สวัสดีครับ เสียเฟียมาแล้ว เจ้าของกิจการมาแล้วครับ เป็นไงมากี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้วันที่3ครับ
วันนี้วันที่3ล่อไปหลายร้อยเที่ยวหรือมั้ง
แต่เขาได้อยู่เดียว
<laughs> วิ่งใกล้ๆเลย
คันละประมาณ
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าจะโชคดีกว่าทีมอื่นนะ
แต่ใกล้กับเขาเนาะ
<laughs>
แต่ว่าหมดตรงนี้เห็นเขาว่าจะให้ย้ายไปข้างในอีกครับ
อ๋อหมดตรงนี้เข้าไปในหมู่บ้านอีก
ครับเสร็จแต่อีกสระเนี่ย
เขาให้เป็นสระยังไงนี่ให้เหลือช่องไว้ตรงนี้บ่
ครับอะไรแล้วโปะไม่รู้เขาให้ทำไงให้ทำทางเป็นช่อง
ระหว่าง แบบนั้นนะ
ครับ ไม่รู้
เขาจะทำอะไรนี่โครงการ
จากเจ้าของนาเขาเจ้าของนาให้ทำ
คือคุณจะเอาดินไปไหนก็เอาไปเลยผมอยากได้สระ
ครับ ได้นั่นแหละประมาณนี้เขาตีเนี่ยเขาปัก ริ้วให้
ครับดีเด้นอนนี่ใกล้ๆเลย นะครับระยะทางไม่ถึงกิโลครับเนี่ยมองเห็นเลยที่เท
เมื่อวานรถเยอะไหมที่มีติ้ง
รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีแต่พ่วงมันก็เลยยาว
ไปไหนมาเนี่ย
ก็กลับมาจากนู่นแหละมาถึงนี่ก็เข้าไปทีมงานโทษหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ออกมานี่แหละเห็นจอดพักเที่ยงกันอยู่ก็เลยเข้าไปนู่นก่อน
กินข้าวยังครับ
กินแล้วเรียบร้อย
ตรงนี้ขโมย ซอยจูกับไอ้พวกหมูกระทะพวกนี้
เขาให้สต็อกอย่างเดียวเลยบอกเสีย
ก็ที่แรกไปเทตรงนู้นแหละครับตรงนู้นสงสัยเขาจะฝากทางก่อนมาก็เลยให้มาเทสต็อกก่อน
อ๋อ กี่ทีมงานเรามาเทรวมกันอยู่นั่น วันนี้วิ่งกี่คันทีมงาน
วันนี้6 คันครับ
6 คัน มีมาเพิ่มไหม
ที่แรก7 คัน115วันนี้ไม่ได้มา
อ๋อ115หยุด
ครับ นี่เสียวิ่งไหน
วิ่งอยู่ <laughs> นู่นแล้ว บ้านทุ่งวัง วันนี้สงสัยยังไม่ได้วิ่งมั้งเขาย้ายบ่อ เห็นไอ้มอสโทรมา
นึกว่าวิ่งอยู่กับพวกพี่ป้า นึกว่าวิ่งอยู่กับพวกพรเจริญ
ใครนะ ไม่ได้วิ่ง
แล้วจะไปตรงไหนต่อครับ
ว่าจะไปดู รถเสียอ้ำล็อกกี้ดี้สายจวดเห็นเขาบอกเฟืองท้ายพังอยู่ที่ไหนไม่รู้
ครับ
<laughs> จะไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
จะได้ผมไปก่อนนะ
นี่คันสุดท้ายใช่ไหม
ฮะ
สุดท้ายแล้วใช่ไหมนี่
ครับ
นี่คันสุดท้ายครับ เสียเฟียนั่งอยู่คันนี้ ไปแล้วครับ ล็อกเหลือง คันสุดท้ายนะครับ6 คันครับ งั้นเราก็ต้องลากันเลยครับนี่คันแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูเสียอ้ำก่อน ไปตามหาเสียอ้ำก่อน นะครับล็อกกี้อินดี้สายจวดได้ข่าวว่าเฟืองท้ายพัง ไม่รู้อยู่ที่ไหน นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ